ในช่วงของรู้ทันน้ำนะคะสำหรับความร่วมมือของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการแก้ปัญหาภัยแล้งก็อาจจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือได้รับผลกระทบลงลดน้อยลงนะคะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในรู้ทันน้ำ Water Watch Dog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ การจัดการและแก้ปัญหาภัยแล้งยังเป็นนโยบายสำคัญที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีสั่งการโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยนายศักดานพสิทธิ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อติดตามสถานการณ์ภัยแล้งตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับมอบหมายจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ได้สั่งการไว้เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะซึ่งจังหวัดมุกดาหารได้รับผลกระทบจากภาวะฝนทิ้งตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาส่งผลให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำมีน้อยทั้งนี้นายศักดาบอกนะคะว่าขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางแก้ปัญหาภัยแล้งในภาพรวมของพื้นที่มุกดาหารโดยใช้แนวทางตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีรวมถึงยุทธศาสตร์การบริหารจัดการภัยแล้งเพื่อรับมือกับปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งเพราะจะได้บรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรค่ะซึ่งสิ่งที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการอยู่ก็คือการเจาะบ่อบาดาลนำน้ำใต้ดินขึ้นมาให้ประชาชนได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคส่วนกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเครื่องสูบน้ำระยะไกลมาติดตั้งสูบน้ำให้เกษตรกรได้ใช้ในการทำการเกษตรและนอกจากการให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐแล้วคุณผู้ชมก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้วยนะคะเพราะจะได้เกิดความเสียหายจากภาวะภัยแล้งน้อยที่สุดค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
แปลงนาที่เห็นนี้ดูผิวเผินก็คงเหมือนแปลงนาข้าวทั่วๆไป เพียงแต่นี่คือแปลงนาข้าวในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ซึ่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงขับรถไถเตรียมพื้นที่และทรงหว่านข้าวปลูกด้วยพระองค์เอง เพื่อทรงเรียนรู้ขั้นตอนและปัญหาในการปลูกข้าวได้อย่างถ่องแท้ ตราบจนปัจจุบัน แปลงนาข้าวในสวนจิตรลดาปลูกข้าวพันธุ์ต่างๆเพื่อใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และพระราชทานให้กรมการข้าวนำไปขยายพันธุ์แจกจ่ายเกษตรกรทั่วราชอาณาจักร นอกจากนาข้าวทดลองแล้วในสวนจิตรลดานี้ยังมีโรงสีข้าวตัวอย่างที่โปรดให้ตั้งขึ้น เพื่อศึกษาข้อมูลการสีข้าวและค่าใช้จ่ายในการตั้งโรงสี เป็นที่มาของโรงสีข้าวพระราชทานในหลายพื้นที่ ยิ่งกว่านั้นตลอดเวลานับเป็นสิบสิบปี ทรงมุ่งมั่นแก้ปัญหาหลักของการปลูกข้าว คือการจัดหาแหล่งน้ำและพัฒนาคุณภาพดินซึ่งแตกต่างไปตามลักษณะภูมิประเทศ
เราต้องไปไปซื้อข้าวจากยวน เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างนะข้าวต้องปลูก เพราะอีก อีกยี่สิบปีข้างหน้าประชากรอาจจะแปดสิบล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดลดการปลูกข้าวไปเรื่อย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  ข้าวจะไม่พอเราจะต้องต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไรประชาชนคนไทยไม่ยอมขายหน้า คนไทยนี่ต้องมีข้าว
พระมหากรุณาธิคุณในการจัดตั้งธนาคารข้าวและธนาคารโคกระบือ ได้ช่วยรักษาวิธีการทำนาแบบดั้งเดิม และเป็นหนทางให้เกษตรกรในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ซึ่งรวมกลุ่มกันดำเนินตามแนวพระราชดำริ สามารถลดปัญหาภาระหนี้สิน เลี้ยงชีวิตตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคง
ตามติดภัยแล้งกับสบอชในวันนี้จะพาไปดูการเตรียมให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในภาคเหนือกันค่ะ
จะใช้น้ำในโควต้าซึ่งได้รับน้ำมาจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ก็จะมีในปีนี้ก็น้ำค่อนข้างจะจะน้อยนะครับค่อนข้างจะน้อยก็คงจะต้องงดการปลูกนาปรังครั้งที่สองนะครับ ใช้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับ ครับในในพื้นที่ในเขตพิษณุโลกครับที่มีโอกาสที่จะแล้งมากก็คือแถว ตำบลวัดตะยมนะครับบางกระทุ่ม ซึ่งจะมีน้ำน้อยนะครับเพราะว่า ด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีมีฝายอยู่นะครับมีฝายอยู่ อีกอที่อำเภอวังทองนะครับ ก็เรื่องนี้ก็จะมีการประสานงานเพื่อให้ด้านเหนือน้ำนะครับ แบ่งปันน้ำลงมานะครับไม่กักน้ำข้างบนครับ
เมื่อรู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกจะต้องลดการปลูกพืชที่ใช้น้ำมากด้วยนะคะรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ